คน สวัสดีนะคะเออ ตอนนี้ Live with Noree นะคะจากโดฮาตอนนี้โนรีก็ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะ ก็คาดว่าน่าจะเปิดล็อกดาวน์ ไม่วันที่ ยี่สิบแปด ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็ขอทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่ ไม่ได้เข้ามาดูตอนนี้นะคะ โนรีก็จะไลฟ์นี้ไว้ให้เข้ามาดูกันทีหลังนะคะ คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับการการแข่งขันนะคะ การแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่ง ก็เป็นเดือนหน้านะคะ การแข่งขันชิงแชมป์โลกนวดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจลงแข่งขันนะคะ หรือไม่ก็คนที่ลงแข่งขันแล้วนะคะ เมื่อวิดีโอที่แล้วโนรีได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันนะคะ แล้ววันนี้โนรีมีเพื่อนๆเข้ามาถามในเรื่องของการเลือกประเภทนะคะ เลือกประเภทของการแข่งขันว่า มีอะไรบ้างนะคะ โนรีก็เลยก็เลยได้มาทำวิดีโอคลิปนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่ที่จะลงแข่งขันนะคะ ก็โนรีจะพูดอยู่สองหัวข้อนะคะ ก็คือการ การเลือก category หรือการเลือกประเภท ซึ่งโนรีเชื่อว่าผู้ที่ลงสมัครอะได้รับอีเมลจากทางกองกองการแข่งขันนะคะ ให้เลือก category แล้วก็โนรีก็จะพูดเกี่ยวกับเอ่อ rules นะคะ ข้อกำหนด แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับว่าคณะกรรมการเนี่ยเขามีหลักในการพิจารณายังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โนรีจะพูดเกี่ยวกับ เอ่อ category นะคะ category หรือว่าประเภทของการการแข่งขัน การแข่งขันปีนี้นะคะ ปีนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด ประเภทนะคะ ซึ่งเพิ่มมาจากปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วรู้สึกจะมีกี่ประเภท สี่ ประเภทนะคะ ซึ่งปีนี้การแข่งขันน่ะเพิ่มเป็น เจ็ด ประเภทนะคะ อ่ามีประเภทอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง Swedish นะคะ Swedish Massage ก็คืออะไรคะ ก็คือการนวดคลาสสิกสไตล์ Western นะคะ ก็คือการนวด basic ซึ่งโนรีก็ชนะเอ่อเหรียญทองใน category ของ Swedish นี้มา แต่ว่าให้ระวังนะคะ การนวด Swedish เนี่ย อย่าให้มี stretching มาก มีได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นนวด basic แล้วก็พยายามอย่าขึ้นเตียง ก็คือเป็นนวดคล้ายๆสไตล์ Western สไตล์ยุโรปอะค่ะ การนวด basic มีสับทุบโต๊ะ มีการ kneading wringing อะไรอย่างเงี้ยธรรมดานะคะ แล้วก็พวกนวดเอ่อ Western ต่างๆเนี่ยอย่างพวกนวดกระตุ้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร neuro กระตุ้นเส้นประสาทอะไรพวกนี้จะก็จะอยู่ใน Swedish นะคะ อ่ะอันที่สองนะคะเขาเพิ่มขึ้นมาปีนี้ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากก็คือ Thai massage นะคะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Thai massage คือยังไงนะคะ Thai massage ก็คือ Thai massage ล้วนๆ ไม่มีการใช้ oil คือการนวดกับพื้นนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าเอ่อเทคนิคอย่างอย่าง เอ่ออะไรอะที่เราของครูแจ็คอะค่ะอย่าง เอ่อ Thai Vario เนี่ยก็จะอยู่ใน Thai massage ก็คือนวดไทยทุกอย่างที่ไม่มีเครื่องมือนะคะ จะอยู่ใน category นี้นะคะ ซึ่งซึ่งโนรีคิดว่าเป็นการดีอย่างยิ่งนะคะ ใครมีเทคนิคอะไรที่ไม่มีการใช้อุปกรณ์อื่นเข้ามาเนี่ย จะอยู่ใน category นี้นะคะ Thai massage นะคะ อันที่สองใครที่สนใจนะคะ อันที่สาม wellness wellness massage นี่ก็จะเป็นพวกที่ทั่วไปในสปาอย่างเช่น hot stone นะคะ เป็น wellness นะคะ holistic massage นะคะ พวก lymphatic drainage นะคะ ก็คือพวกที่นวดเพื่อจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งนะคะ ก็คือการนวดเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเดี่ยวๆพวกเนี้ยนะคะ อย่างเช่นจริงๆแล้วอ่ะพวก Ayurvedic พวก reflexology พวกเนี้ยจะถือว่าอยู่ในอยู่ใน wellness ซึ่งหมายถึงว่าเป็นตัวนวดตัวนั้นโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็คือพวก wellness massage นะคะ ทีนี้อันที่สี่นะคะ freestyle western นะคะ อย่าง western เนี่ยโนรีก็อธิบายไปแล้วก็คือนวดสไตล์สไตล์ตะวันตก อย่าง Swedish เนี่ยนวดสไตล์ตะวันตก แต่เมื่อไหร่นะคะที่มีการ combination ของสองตัวนวดขึ้นมา จะให้มาอยู่ใน freestyle massage ทันทีนะคะ คือถ้าเกิดมีการ combination สมมติว่าเกิดมีการ combination ระหว่าง Swedish กับ Sport Massage ก็จะมาอยู่ในในหมวดของ Freestyle Freestyle Western นะคะ ก็คือในหมวดที่ สี่ คือการมีการผสมผสานกันมากมากกว่า หนึ่ง ตัวนวดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้มาอยู่ใน Freestyle Western นะคะ ซึ่งเขาแยกไป Freestyle Western ก็คือ Freestyle แบบตะวันตกนะคะ อันที่ห้า Freestyle แบบตะวันออกคือ Freestyle แบบ Asian ของเรานะคะ Freestyle Eastern Inspiration อันเนี้ยนะคะต้องให้เข้าใจว่าถ้าสมมติว่านวดไทย แล้วมีการใช้ผ้าขาวม้า มีการใช้ hammer มีการใช้ค้อน มีการใช้อุปกรณ์หรืออะไรก็ช่างเข้ามาเนี่ยนะคะ ในการนวดไทยเนี่ย มันจะข้ามมาอยู่เป็น Freestyle Eastern ทันที คือมีการผสมผสานระหว่างสองตัวขึ้นมานะคะ ก็จะมาเป็นอยู่ใน category นี้ก็คือเอาแบบใส่แบบสุดเหยียดเลยอะค่ะ ก็คือถ้ามีการใช้อุปกรณ์แล้วก็มีการผสมผสานขึ้นมาเอ่อพวกนี้ก็จะจะมาอยู่ในนี้สมมติว่า การเป็น Asian พวกเอาผสมผสานระหว่างเชียสุเชียสุกับ นวดไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาอยู่ในคือมาอยู่ในสาย Asian นะคะ Freestyle Eastern Inspire นะคะ อันนั้นก็คืออันที่ ห้า แล้วทีนี้อันที่ หก นะคะก็คือ Chair Massage ซึ่ง chair massage ทุกคนก็น่าจะรู้นะคือการนวดโดยการนั่งเก้าอี้จะมีเก้าอี้เก้าอี้เล็กๆนะคะ ซึ่งคนที่เป็นแชมป์โลก Champ of the Champ ปีที่แล้วนะคะ ก็คือคนที่นวด chair massage ซึ่ง chair massage ก็แล้วแต่ you เลยว่าจะใส่เทคนิคอะไรนะคะ แล้วแต่เลยอยู่ใน chair massage ขอให้นั่งนวดบน chair เนี่ยก็คือแบบไม่ได้แยกว่าเป็นตะวันออกตะวันตกนะคะ อันนี้ก็คือ chair massage นะคะ อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายก็คือ sport massage ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มเข้ามา ก็คือ sport massage ก็คือพวกที่นวดที่ใช้แบบพวกนักกีฬาค่ะ คือการนวดใช้ deep tissue pressure นะคะ การใช้ศอก การใช้เทคนิคต่างๆนะคะ จะอยู่ใน category นี้นะคะ เทคนิคการใช้ ศอกใช้ คือมี stretching มีอะไรบ้างก็คือเทคนิคการนวด sport deep tissue จะอยู่ใน category นี้นะคะ ก็เข้าใจแล้วเนาะทุกทุกทุก category ทั้ง เจ็ด category นะคะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเก่งถนัดทางไหนก็เลือกลง category ให้ถูกนะคะ สมมุติว่าถ้าเราชอบนวด Thai oil เนี่ยมันจะเยอะมากเพื่อนๆหมอนวดที่ชอบนวด Thai oil นะคะ ถ้าเป็น Thai oil หมายถึงว่านวด oil แต่ผสม stretching เยอะๆเนี่ยให้ไปลง Freestyle Eastern นะคะ อันที่ ห้า นะคะก็คือการผสมผสานระหว่าง การนวดของ Asian นะคะ การใช้ cupping การใช้ foot reflexology หรืออะไรพวกนี้ คือเป็นการผสมผสานระหว่าง สอง อันขึ้นไปให้ไปอยู่ใน category นี้นะคะ ก็เพราะว่าโนรีก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าถ้าเกิดเป็นนวด Thai oil เนี่ยจะไปอยู่ในไหนนะคะ ก็ให้ไปอยู่ใน Freestyle Eastern นะคะ แล้ว ถ้าเกิดใครจะลง Swedish เนี่ยก็คือต้องไปเป็น classic massage อย่างเดียวเลยนะคะ ก็โนรีคิดว่าทั้ง เจ็ด category อ่ะ ทั้ง เจ็ด category นะคะ สำหรับคนที่ลงออนไลน์ จะเลือกได้แค่หนึ่ง category เท่านั้นนะคะ คนที่ลงออนไลน์อันนี้ให้ mark นะคะ คนที่ลงแข่งออนไลน์ในวันซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด June นะคะ สิบแปด มิถุนา จะลงได้จะมีสิทธิ์ลงได้แค่หนึ่ง category เท่านั้นนะคะ แต่ว่าคนที่ไปแข่งที่เดนมาร์กคือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย สามารถลงได้สอง category ก็คือแข่งสองรอบนะคะ อันนี้คือความแตกต่างเนาะ อันนี้มันจะอันนั้นไป เอ่ออันนี้มันจะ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 ต่างไปจากปีที่แล้วนิดนึงคือคนที่ลงออนไลน์จะเลือกลงแข่งได้อย่างเดียวนะคะเพราะว่าการแข่งขันออนไลน์เนี่ยจะจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนาใช่ไหมคะซึ่งจะเป็นการแข่งขันผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะคะก็คือเอ่อจะมีกรรมการเนี่ยอย่างโนรีก็เป็นกรรมการในการแข่งขันออนไลน์นี้ด้วยโนรีก็จะอยู่ที่โดฮาซึ่งคนที่ลงแข่งขันออนไลน์ก็จะต้องถ่ายทอดสดทาง Zoom ให้คณะกรรมการดูก็คือให้ให้ดูเดี๋ยวนั้นเลยไม่ใช่การส่งวิดีโอนะคะก็คือการแข่งโดยผ่าน Zoom นะคะผ่าน Zoom เอ่อเวลากี่โมงเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นใช่ไหมคะก็คือแต่ละคนเนี่ยลงได้แค่หนึ่ง category เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แข่งออนไลน์นะคะต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่งต้องเตรียมหุ่นนะคะสองต้องเตรียมคนที่ถ่ายวิดีโอโนรีแนะนำว่าให้เลือกคนที่มือดีหน่อยคือต้องรู้ว่าตอนไหนต้อง zoom in zoom out โนรีว่าต้องมีการเตรียมกันนะคะต้องเอาคนที่มือนิ่งหน่อยเพราะว่าคนที่เป็นกรรมการนี่เขาจะนั่งเขาก็จะนั่งดูที่พอเขาคลิกพอเขาจะดูใครให้คะแนนใครเขาจะคลิกคนนั้นขึ้นมาคือในโปรแกรมในโปรแกรม Zoom อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนที่ลงแข่งออนไลน์ต้องเตรียมคือหนึ่งสถานที่นะคะให้มันดูดีหน่อยจะสถานที่ให้มันดีสองอินเทอร์เน็ตต้องเสถียรนะคะก็คือไม่ใช่ว่าขาดขาดหายหายนะคะต้องให้เสถียรเลยอินเทอร์เน็ตสามนะคะคนที่เป็นหุ่นคนที่เป็นหุ่นก็คือถ้าซ้อมกันได้ก็ดีคือเขาจะได้รู้ว่าเราต้องไปท่าไหนมาท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็สีไอที่สำคัญก็คือคนที่จะถือกล้องคนที่จะถ่ายทอดสดนะคะคนที่จะถือคนที่จะถือกล้องถ่ายให้เราอะค่ะคือโนรีแนะนำเลยว่าให้เตรียมกันให้เตรียมกันว่าเออโอเคท่านี้เป็นท่าไฮไลท์นะให้ซูมเข้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ให้ภาพที่ออกมามันสวยนะคะอันนี้สำหรับการแข่งออนไลน์คือเลือกได้อย่างเดียวนะคะคือเปลี่ยนไปแล้วทีนี้สำหรับคนที่ไปแข่งคนที่ไปแข่งที่เดนมาร์กอะค่ะสามารถเลือกลงได้สองประเภทนะคะตามปกติแล้วเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยทุกปีที่ผ่านมานะคะการให้คะแนนนะเวลาไปเวลาไปแข่งที่เดนมาร์กอะค่ะจะมีคะแนนจากสองส่วนก็คือคะแนนจาก judge นะคะจากจากกรรมการแล้วก็จะมีคะแนนจากคนที่นอนเป็นหุ่นนะซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันด้วยกันนะคะก็คือจะเวียนกันคือจะมีคะแนนจากสองส่วนนี้แต่ว่าปีนี้เนื่องจากเรามีการแข่งออนไลน์ซึ่งคนที่แข่งออนไลน์คะแนนคะแนนจากคนที่แข่งออนไลน์ก็จะเอามาก็จะเอามาตัดสินร่วมกันกับคนที่แข่งออฟไลน์นะคะหมายถึงคะแนนคนที่แข่งออนไลน์วันที่สิบแปดเนี่ยก็จะเก็บไว้แล้วก็เอามารวมกันคือประกาศเป็น winner เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการให้คะแนนก็จะตัดไป เอ่อจากคนที่จากคนที่นอนเป็นหุ่นนะคะเราก็จะไม่มีการให้คะแนน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยการให้คะแนนจะมาจากจัดอย่างเดียว ทั้งคนที่แข่งออนไลน์ แล้วก็คนที่แข่งที่เดนมาร์กกรรมการจะเป็นคนให้คะแนนเพียงฝ่ายเดียว คือคนที่นอนเป็นหุ่นจะไม่ได้ให้คะแนนเพื่อให้เกิดความเสมอภาคของคะแนนระหว่างคนที่แข่งออนไลน์กับคนที่แข่งออฟไลน์ อันนี้เข้าใจนะคะก็คือปีนี้จะตัดคะแนนจากคนที่นอนเป็นหุ่นออกไปเลยนะคะ เพราะว่าคนที่แข่งออนไลน์เราก็จะเอามาแข่งคือคะแนนเราก็จะมาแข่งแข่งกันกับคนที่แข่งออฟไลน์ เพื่อให้มันเป็นการเสมอภาคกันนะคะ คืออันนี้เข้าใจนะ ก็คือคะแนนจะมาจากกรรมการล้วนๆนะคะ ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะ อันนี้ก็คือ category ในการแข่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเอ่อกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะลง category ไหน คือคนที่ออนไลน์ก็เอา category ที่ตัวเองคิดว่าเจ๋งที่สุดอะค่ะ ลงตัวนั้นเลยลงตัวเดียวแล้วก็ทำให้ดีนะคะ แล้วทีนี้นะคะอ่ะกรรมการเขาจะดูอะไรบ้างนะเขาจะดูอะไรบ้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้มันจะมีมันจะมีห้าข้อนะคะว่ากรรมการอ่ะเขาจะดูเขาจะดูอะไรบ้างหนึ่งนะคะเทคนิคนะคะการใช้เทคนิคถูกต้องไหมนะคะใช้เทคนิคเอ่อใช้เทคนิคที่มันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันที่สองก็คือ ergonomic ergonomic ก็คือการเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนไหวของร่างกายเราคือการผสมผสานเออเขาเรียกว่าอะไรอะคือการเคลื่อนไหวของร่างกายเราอะเวลาเรานวดเวลาเราเออเวลาเราเคลื่อนไหวเวลาเรา effleurage เวลาเราอันเนี้ยคือมันดู smooth ไหมนะคะคือระบบการหายใจของเรากับกับการใส่ pressure นะคะก็คือโอเคไหมถูกต้องไหมนะคะอันที่สามก็คือ flow flow ก็คือการต่อท่านะคะการต่อท่าจากท่าหนึ่งไปท่าสองจากท่าสองไปท่าสามมีการเอ่อมีมี flow ที่มันสวยงามไหมไม่ใช่เอ้ยนวดถึงข้างล่างวิ่งจุ๊ดๆๆคือมานวดข้างบนอันนี้ก็คือให้มันดู smooth นะคะอันนี้ก็คือ flow แล้วอันที่สี่ก็คือ innovation development of new method นี่ก็คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของท่าใหม่ๆนะคะคิดริเริ่มสร้างสรรค์ท่าใหม่ๆการเอ่อการการนำอันโน้นอันนี้มาทำให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองนะคะก็คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ basic นี่เองนะคะแล้วก็อันที่ห้านะคะอันที่ห้า client contact ก็คือการการ สัมผัสกับผู้ถูกนวดนะคะไม่เออก็คือ leave ได้ก็คือพยายามให้ contact อยู่เขาตลอดเวลาไม่ใช่ว่านวดแล้วก็ทิ้งไปนวดแล้วก็ค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยการน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ยให้มันอยู่ใกล้ตัวจะได้หยิบจับง่ายๆนะคะก็คือให้มีสัมผัสกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาแล้วจริงๆในเว็บไซต์มันมีเออมันมี recipient feedback อันนี้ตัดไปนะคะก็คือจะไม่มีคะแนนจะไม่มีคะแนนของคนที่นอนเป็นหุ่นนะคะอันนี้ให้ตัดไป โอเคนะคะก็มีเทคนิคนะคะการใช้ความหลากหลายของเทคนิคนะคะ ergonomic นะคะระบบการเคลื่อนไหวของร่างกายเราว่าโอเคไหมคือคือการหายใจคือการอะไรแล้วก็ flow นะคะก็คือการต่อเนื่องการเคลื่อนไหวการต่อเนื่องของท่าต่างๆ innovation ก็คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ client contact อีกอย่างหนึ่งที่โนรีจะจะบอก เคล็ดลับให้นะคะคือความมีสมาธิความมีสมาธิแล้วก็ความคือ inner อะค่ะ inner ที่เราใส่ลงไปในการนวดเวลานวดเนี่ยมันมันต้องได้ประโยชน์ทั้งคนถูกนวดแล้วก็ตัวเราด้วย นะคะ ซึ่งการจะทำให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือต้องใช้สมาธิใช้สมาธิแล้วก็การหายใจนะคะอย่างโนรีเวลาหายใจสมมติว่า effleurage ใช่ไหม effleurage แล้วก็หายใจเข้า เอามาหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกก็คือให้มันเป็นระบบอะค่ะแล้วทีนี้คนดูอะคนดูอะจะสบายตานะคะ ให้ระวังว่าให้เรื่องเรื่องเทคนิคนะคะให้ระวังว่าบางคนเนี่ยร้อนวิชาเกินไปนะคะคือแบบมีท่าเยอะแยะมากมายนะคะมีทีเด็ดเยอะแยะมากมายให้ระวังนะคะไม่ต้องเยอะแต่ว่าแต่ละท่าให้มันมีคุณภาพ อันนี้อย่าให้เยอะนะคะเทคนิคเนี่ยรู้ว่าบางคนนี่ร้อนวิชามากมีแบบร้อยแปดพันเก้าเทคนิคที่จะเอามาโชว์อย่านะคะก็คือให้ให้ให้เอามาน้อยๆแต่เน้นๆนะคะก็คือให้มีคุณภาพให้ให้ practical อะค่ะก็คือให้มันใช้ได้จริงอะ คือแบบบางคนนี่แบบท่าแบบ เยอะแยะแบบอลังการล้านแปดแต่ว่าพอเรามองแล้วมันดูเหมือนว่าคนที่นอนนวดอยู่ไม่ได้ไม่ได้รับประโยชน์อะไรมากมายอันนี้ให้ระวังนะคะก็คือให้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  practical ให้มันใช้ได้จริงนะคะถ้าไม่ต้องเยอะแต่ว่ามีทีเด็ดมีไฮไลท์ไอตัวที่เป็นไฮไลท์อะทำให้มันถูกต้องทำให้มัน smooth นะคะทำให้คนที่มองมาจากข้างนอกเนี่ยเขาดูว่าเอ้ยว้าวแล้วก็คือมองแล้วคือรู้เลยว่าคนที่นอนนวดมันต้องสบายแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยให้ระวังก็คือความที่เป็น inner แล้วที่ ที่กรรมการอะกรรมการแต่ละคนที่เข้ามาตัดสินนะคะก็เป็นบรรดาแชมป์ที่เขาได้แชมป์มาซึ่งคนพวกเนี้ยเขาจะเขาจะดูแล้วจะรู้เลยว่าถ้าพวกเนี้ยเออคือคือดูแล้วมันจะมีความรู้สึกเลยอะค่ะว่า มันสบายไหมนะคะ มันขัดขัดตาไหมท่าทางที่อันนั้นก็คือเขาจะไม่ได้ดูแค่ท่าทางคือเขาจะดูในอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่เราใส่เข้าไปในตัวนวด เวลาเรานวดเรามีสมาธิไหม connect connect connection ระหว่างเรากับลูกค้ามีแค่ไหนนะคะ คือมันต้องมันไม่ใช่ว่าแค่จะนวดสักแต่นวดนวดก็คือเราต้องมีการ contact กับกับกับคนที่นอนอยู่อะค่ะ เราต้องเช็คตลอดเวลาแล้วว่าโอเคไหม บางคนถ้าเกิดเขาเริ่มกิ๊กๆอย่างเงี้ยคือคือเราต้องรู้อะค่ะเราต้องมีมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มี inner คือเราต้องคือต้องอินไปในการการนวดนั้นด้วยนะคะ อย่าวอกแวกหรืออะไรนะคะ อันเนี้ยสำคัญ เพราะว่าคนที่เป็นกรรมการ ซึ่งกรรมการแต่ละท่านน่ะก็จะเป็นแชมป์ปีที่ผ่านๆมา คือเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าการนวดที่ดีมันต้องใส่จิตวิญญาณเข้าไปด้วย อย่างที่โนรีบอก คือมืออยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่นนะคะ ทุกอย่างทุกท่วงท่า การเปิดผ้า การปิดผ้า การจะย้ายนะคะ การที่จะย้ายจากขาข้างหนึ่งไปอีกขาข้างหนึ่งนะคะ คือระบบการระบบการวางของตัวเรา คือทุกอย่างอะค่ะ คือมองแล้วให้มัน smooth ท่าเนี่ยไม่ต้องเยอะแยะมากมาย แต่แต่ให้มีไฮไลท์ แล้วก็ให้มันให้มัน smooth นะคะนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วย ให้ระวังคนที่แบบ <laughs> คือร้อนวิชาเยอะๆ ไม่ต้องให้เลือกเอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็น creation ของตัวเอง แล้วก็มาเสริมพวก basic คลาสสิกเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือเอ่ออย่าคือคือน้อยแต่เยอะอะคือให้มันท่าที่เราเป็นไฮไลท์ให้มันเน้นๆนะคะ อันนี้ฝากฝากไว้ แล้วก็เอ่อคนที่แข่งออนไลน์นะคะ คนที่แข่งออนไลน์เนี่ยหนูอยากฝากให้แบบจัดสถานที่อะไรอย่างเงี้ยให้มันให้มันดูสบายตาบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันดูดีจะคือเรามีเวลาจัดอะเอาให้เต็มที่เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเอ่อสำหรับเอ่อเรื่องที่กรรมการเขาจะใช้ในการตัดสินนะคะ ต่อไปจะเป็นข้อกำหนดนะคะ rules นะคะ อันเนี้ยจะพูดในส่วนของเอ่อในส่วนของข้อกฎเกณฑ์นะคะสำหรับคนที่จะไปแข่งที่เดนมาร์กนะคะหนึ่งนะคะเอ่อคนที่ไปแข่งเดนมาร์กเนี่ยสามารถลงได้สอง category ก็คือสามารถลงได้สอง category เพราะว่ามันจะมีแข่งสองวันนะคะ วันนี้อาจจะแข่งอันนี้วันที่สองจะแข่งอันนี้นะคะ สามารถลงได้สองไม่เหมือนกับออนไลน์ออนไลน์จะลงได้แค่อันเดียว เพราะว่ามีแข่งวันเดียวนะคะ อันที่สองเนี่ยคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้สามารถที่จะเอาล่ามไปด้วยได้นะคะหนึ่งคนไม่ต้องเอาไปเยอะนะคะ <laughs> ก็คือให้ให้พาไปได้ อันที่สาม dress code อันนี้สำคัญนะคะ คนที่ออนไลน์ให้ฟังด้วย คือเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าที่ใส่อะ ให้ให้เลือกให้ดีนะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ก็คืออย่าให้มันรัดมาก แต่ก็อย่าให้หลวมมากจนไม่เห็นสรีระท่าทางที่เราเคลื่อนไหว นะคะ อันนี้สำคัญสีนะคะ สีผิวเราสีอะไรนะคะ ให้เลือกสีที่ที่ดูแล้วสบายตาที่เข้ากับตัวเองนะคะ ก็คือความสบายตาภายนอกเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้กรรมการเห็นแล้วเออสบายตาสบายใจ ใช่ไหมคะ อย่าให้รัดฟิตเปรี๊ยะมาก แต่ก็อย่าให้หลวมแบบลุ่มล่ามมาก โดยเฉพาะอย่างนวดไทยเนี่ย เพราะว่าเราต้องเราต้องเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เราต้องใช้ขาใช้อะไรเงี้ย การที่ใส่เอ่อฟิตนิดนึงมันก็จะทำให้กรรมการเนี่ยเห็นท่วงท่าที่เราเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วย แต่เขาก็ไม่ได้กำจัดจำกัดว่าต้องใส่อะไรยังไงนะคะ ก็ให้ให้ใส่ที่มัน comfortable แล้วก็ให้ฟิต แล้วก็อาจจะใส่เป็นชุดของที่ร้านหรืออะไรที่แล้วแต่ตามสะดวก อันนี้ที่แนะที่โนรีแนะนำไปก็คือแนะนำแบบเป็นพิเศษนะคะ ก็คือให้มันดูสบายอะ่ะเออทั้งสีสันอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกให้เข้ากับตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่ลงแข่งนวดไทยห้ามใช้รองเท้านะคะ ส่วนนวดตัวอื่นๆน่ะให้ใส่รองเท้าได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย นะ อันที่สี่สำหรับคนที่ไปแข่งนะคะ ให้เตรียมชีตไปเองนะคะ อันนี้อย่าลืมอุปกรณ์ เขาจะมีให้แค่เตียงนวดนะคะ เขาจะมีให้แค่เตียงนวด พวกผ้า พวกหมอน พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้เราเตรียมไป ถ้าลงแข่งสอง ถ้าลงแข่งสอง category ก็ให้เตรียมไปสองชุดเลยนะคะ อันนี้ให้เตรียมไปเอง พวก oil พวกอะไรทุกอย่างนะคะ ให้เตรียมไปเอง เพราะว่าทางกรมการแข่งขันจะมีให้แค่ เอ่อ ให้แค่ เอ่อ อะไรอะ ให้แค่เตียงกับกับ mattress นะคะ กับไอตัวสำหรับนวดไทยนะ อันที่ห้านะคะ must wear underwear ต้องใส่ชุดชั้นในแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้โผล่อย่าให้โชว์สัดส่วนอะไรนะคะ อันนี้ต้องใส่ชุดชั้นในนะคะ must be with not being work อ่ะแล้วก็เวลานวดนะคะ เวลาเรานวดต้องรับผ้าให้ดี ต้องคลุมผ้าของคนที่ถูกนวดให้ดี อย่าให้โป๊อะค่ะ เอาง่ายๆนะ แล้วก็อะไรข้อที่ หก no camera allowed นะคะ ไม่อนุญาตให้มีการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันที่ เจ็ด เรื่อง insurance นะคะ ทางกรมการแข่งขันจะไม่รับผิดชอบเรื่องประกันนะคะ ทุกคนให้รับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยของตัวเองนะคะ แล้วอันที่ แปด ก็คือเอ่อ there are zero absolutely tolerance policy concern inappropriate ก็คือก็คือจะไม่ยอมรับการความไม่เหมาะสมนะคะ คือการนวดที่แบบไปทางที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือห้ามโดยเด็ดขาดนะ อ๋อข้อ เก้า นะคะ All participant required to receive ก็คือคนที่ไปแข่งที่เดนมาร์กอะนะคะ จะทุกคนน่ะจะได้รับจะได้นอนเป็นหุ่นกับทุกคน คือเขาจะจัดเขาจะจัดเป็นกลุ่มนะคะ ตอนที่โนรีแข่งตอนนั้นจะจัดเป็นกลุ่มละสามนะคะ กลุ่มละสามคน ก็คือจะเวียนกันนวดสมมติว่าอ่ะโนรีจะได้นวดก่อน คนที่เป็นที่สองก็จะนอนเป็นหุ่น แล้วคนพอคนที่สองจะได้แข่ง คนที่คนที่สามก็จะนอนเป็นหุ่น ก็จะเวียนกันอย่างนี้ค่ะ ก็คือทุกคนจะได้มีโอกาสในการนอนเป็นหุ่นรับความรู้สึก แต่ปีนี้จะไม่ได้ลงคะแนนนะคะ เพราะว่ากรรมการจะเป็นคนให้คะแนนทั้งนั้น อันที่สิบนะคะ no chiropractic ก็คือจะไม่มีการหักกระดูก คือการดัดกระดูกหักกระดูกคอกแคกคอกแคกโดยเด็ดขาดนะคะ เขาไม่ allow นะคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่อันตรายนะคะ อันนี้ก็คือกฎสิบข้อสำหรับคนที่คนที่ไปแข่งที่เดนมาร์กนะ โอเค โนรีก็คิดว่าโนรีพูดในสามส่วนวันนี้ได้เอ่อค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะเอ่อข้อมูลที่โนรีมาแชร์ในวันนี้นะคะ โนรีได้ double check ไปกับเจเป้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ โนรีเพิ่งเอ่อเพิ่งคุยกับเจเป้เมื่อกี้ เพราะว่าโนรีก็ไม่ค่อยแน่ใจ ข้อมูลนี้เอ่อเป็นการ confirm เอ่อเป็นเช็คกับเจเป้แล้วให้ถือว่าข้อมูลที่โนรีให้ออกไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่มาโดยตรงจากเจเป้นะคะ เจเป้ก็คือ the founder ของของกองการประกวดครั้งนี้นะคะ โนรีเช็คเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาแชร์ข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ โอเค ก็โนรีก็จะเป็นกรรมการในการแข่งขันออนไลน์ในวันที่ สิบแปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม ทำอะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนจะชนะหรือไม่ชนะนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คือเราทำอะไรเราก็ทำให้ดีให้ดีที่สุดนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ โนรีก็คงได้เป็นแค่คณะกรรมการแข่งขันออนไลน์ ส่วนออฟไลน์โนรีไม่สะดวกที่จะเดินทางเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอฝากไว้ให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ ส่วนได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราทำให้เต็มที่ ก็พยายาม พยายามยังไงอะเอาไฮไลท์ของตัวเองออกมานะคะ ออกมาโชว์ อย่างน้อยๆเราก็ได้ได้โชว์ ได้โชว์ว่าอันนี้คือตัวตัวเรานะนะคะ อันนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกัน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ถาม inbox มาได้นะคะ โนรีก็จะตอบให้ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะโนรีก็รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยเพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะคะนี่ก็ใกล้เวลาใกล้เวลาแข่งขันเข้ามาทุกทีและสิบแปดแข่งออนไลน์สิบเก้า ยี่สิบแข่งออฟไลน์สำหรับคนที่จะส่งวิดีโอเข้าประกวดนะคะเนี่ยพรุ่งนี้จะหมดเขตแล้วนะคะใครส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ส่งส่งที่ส่งวิดีโอเข้าประกวดนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่เขารับรับส่งประกวดนะคะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะใครมีคำถามอะไรนะคะยินโนรียินดีที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอสวัสดีนะคะ Good night ที่นี่ตีหนึ่งแล้วนะคะก็บ๊ายบายทุกคนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ